พี ที ที Performa Racing เต็มรอบ เต็มแรง จากปตท
บริษัท มิสลิลลี่ ฟลาเวอร์ จำกัด
รถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะ นวัตกรรมระดับเทพ ยางรันแฟลต Generation ใหม่ Potenza เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อาร์ เอฟ ที จาก Bridgestone โฟโบส แก๊สติดรถยนต์ที่ให้คุณมากกว่าอัจฉริยะ
พบกับนิตยสารในเครือของสื่อสากลได้ทั้ง สาม ฉบับ Formula four Wheels Car Stereo ทุกต้นเดือน
ครับผมหลังจากเหนื่อยมาทั้งวันนะครับเราก็ถึงมาจุดสิ้นสุดกันแล้วครับแล้วมาถึงผลการทดสอบกันแล้วครับแต่ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์สายันของ Smile Gas ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหตัวเลขที่ได้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับอาจารย์แต่ว่าหลายคนอยากจะรู้ครับว่าเจ้าระบบ
ครับผม
ดี ดี เอฟ ของ Smile Gas เนี่ยมันแตกต่างจากพื้นฐานหรือว่าที่มีอยู่ในท้องตลาดยังไงบ้างครับ
เอ่อลักษณะการทำงานของระบบ
ครับ
ดี ดี เอฟ เราจะแตกต่างจากทั่วไปก็คือลักษณะการทำงานเนี่ย
ฮะ ครับ
เอ่อจะจ่ายก๊าซ
ครับ
นะครับทุกสภาวะการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเดินเบาเดินเร่งนะครับหรือว่าเริ่มเร่งแล้วแต่ปุ๊บจะจ่ายจ่ายตามทุกสภาวะเลย
ฮะ
แล้วลักษณะการจ่ายก๊าซเนี่ยจะจะแตกต่างโดยทั่วไปก็คือไม่มีการลดแรงดันน้ำมัน
ครับ อ๋อแรงดันในรางยังยังเป็น standard
เพราะว่า ยังยังยังเป็น standard อยู่เพราะว่า
อ๋อไม่ไปยุ่งกัน
อ่าฮะแล้วก็เครื่องยนต์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ซะส่วนใหญ่
อ๋อครับผม
ที่ที่ระบบที่เราทำนะฮะลักษณะการการฉีดเชื้อเพลิงเนี่ย
ฮะ
นะฮะเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนองศาการฉีดเชื้อเพลิงของตัวดีเซลของน้ำมันเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ไปลดเวลาในการฉีด
อ๋อลดชั่วโมงของการยกเวลาของการยกเข็มหัวฉีดให้ให้สั้นลงอีก
อ่าให้สั้นลงลดจำนวนเพานะครับ
อ๋อ เท่ากับเป็นการลดการจ่ายน้ำมันที่ต้นทางเลย
อ่าต้นทางเลย
แล้วมีการได้ดัดแปลงในส่วนของ Air Mass หรือว่า Mass Air Flow อะไรไหมครับ
เอ่อ Air Max หรือ Air โฟร์ นี่เราไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลยก็คือเท่ากับระบบ
ไม่ยุ่งเลยครับ
Standard ยังคงพื้นฐานเดิมอยู่ไม่ได้ไปดัดแปลงเลย
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วเรื่องของการควบคุมอะครับใช้กล่องอ่าแบบไหนครับ
เอ่อ อี ซี ยู ที่เราใช้เป็น
ฮะ
อี ซี ยู ที่เป็น Marine Grade หรือว่าเป็น Automotive Grade เลยนะครับเป็นที่ใช้
ครับผม
อี ซี ยู สำหรับรถยนต์เลยลักษณะการทำงานของเราก็คือเราจะใช้กล่องที่เรา
ครับผม ฮะ
ที่อยู่ในในตัวนี้นะฮะก็คือควบคุมการฉีดทั้งน้ำมันทั้งก๊าซ
ครับ ครับ
ก็คือยกเลิกการฉีดน้ำมันของของ อี ซี ยู น้ำมันเดิมเลยแล้วมาใช้กล่องของเราเลย
หมายความว่า หมายความว่ากล่องเดิมก็ยังคงอยู่แต่ว่าเราถอดขั้วออกมาเราไม่ได้ใช้แล้วอ๋อ
ไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยครับ ก็เอามา control ในกล่อง
ฮะ
อี ซี ยู เราควบคุมใหม่ทั้งระบบเลย
อย่างนี้ก็สามารถก็แสดงว่ามันสามารถที่จะกล่องตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันสามารถควบคุมการฉีดน้ำมันแบบเพียวๆได้เลียนแบบของกล่องปกติก็ได้
ได้ ได้ครับได้
และสามารถที่จะทำให้สามารถที่จะฉีดร่วมกับแก๊สก็ได้
อ่าน้ำมันกับแก๊สใส่พร้อมกันได้
ตอนนี้ที่เป็น ดี ดี เอฟ ที่เราทำอยู่มีระบบ แอล พี จี ด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็น ซี เอ็น จี อย่างเดียว
ปัจจุบันนี้เราเราจะเน้นไปที่ เอ็น จี วี เพราะคุณสมบัติของเอ็น
อ่าฮะ
จีวี หรือว่า
ครับ
ซี เอ็น จี เนี่ย
ฮะ
อัตราการประหยัดเนี่ยมันจะได้สูงอยู่แล้ว
อ่า
ตามตามตามคุณสมบัติของก๊าซครับผม
ฮะ อ่ามันสูงจากต้นทางราคาก๊าซด้วย แล้วก็รู้คุณสมบัติของค่าการจุดระเบิด ค่าออกเทนด้วยใช่ไหมครับที่มัน
อ่าอ่าฮะคุณคุณสมบัติของก๊าซเอ่อถ้า
ฮะ
แอล พี จี เนี่ยอัตราการประหยัดถ้าเกิดเราเราดูที่คุณสมบัติของก๊าซเนี่ยมันจะประหยัดอยู่ใน
ฮะ ครับ ฮะ
rate ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมจากที่ทดสอบมาแล้ว
จากที่มาทดสอบมา
แล้วถ้าเป็นในส่วนของ ซี เอ็น จี ดี ดี เอฟ เนี่ยฮะมันจะ
เราได้ถึง ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่
อ่า อ่า
ลักษณะการขับขี่เราถ้าเกิดเราต้องการประหยัดขับความเร็วประมาณสัก
ฮะ
แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่ ประมาณอยู่ใน range นี้โอ้โหได้ตัวเลขมหาศาลมาก
ครับ อ่าแล้วหลายคนสงสัยว่านอกจากมันจะใช้กล่อง อี ซี ยู ที่แยกออกมาจากกล่องปกติแล้วไม่ได้ยุ่งกับกล่องเดิมแล้วเนี่ยในส่วนของการติดตั้งหัวฉีดแก๊ส
ครับผม ครับ ครับผม
มันจะติดตั้งที่ไหนและเป็นหัวฉีดแบบไหนเป็น multi-point หรือว่าเป็นแบบไหนครับ
เป็นลักษณะเหมือนมัน multi-point ฮะก็คือแล้วติดตั้งเหมือนเหมือนเครื่องยนต์เบนซินเลย
ฮะ อ๋อก็คือจะมีหัวฉีดแก๊สประจำสูบของแต่ละสูบฝังไว้ที่ท่อร่วม
อ่าอ่าใช่ครับ
ไอ ดี
อ่าอยู่ใกล้กับท่อร่วมไอดีเลยฉีดฉีดหน้าวาล์วเลยฮะ
อ่าฉีดอยู่หน้าวาล์วเลยอ๋อก็คือเอาหลักการในในส่วนดีของแบบที่ใช้กับเบนซิน
ครับผม อ่าประมาณนั้นเลย
มาผสมกับระบบเครื่องยนต์ดีเซลที่มีแรงบิดที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ครับผม
ฮะดูจากหลักการแล้วในการติดตั้งนี่ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนฮะ
เอ่อหลักหลักการติดตั้งเวลาในการติดตั้งเราใช้เวลาติดตั้งคันหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม วัน นะฮะถ้าอุปกรณ์ครบเรารู้ว่ารุ่นนี้เป็นรถรุ่นไหนเป็นเครื่องยนต์ชนิดไหนลักษณะหัวฉีดเป็นยังไงระบบ
อืม ครับ ฮะ ครับ
มีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบอะไรเงี้ยปุ๊บถ้าเรารู้รุ่นปุ๊บก็ใช้เวลาติดประมาณสักไม่เกินสามวันประมาณนั้น
ฮะ
สองถึงสาม วัน
อืมตอนนี้รองรับรถยนต์ในตลาดอะไรบ้างครับส่วนใหญ่
ปัจจุบันนี้ที่เรารับก็คือเราติดตั้งให้กับ
ครับ ฮะ
ศูนย์โตโยต้าเจ้าหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือสำหรับกรณีรถวีโก้อะไรกับตัวโตโยต้าคอมพิวเตอร์
อืมโอ้โห
หลักๆ
ซึ่งจำนวนรถในตลาดนี่สูงมาก
ค่อนข้างเยอะแล้วก็เราเน้นไปรถที่เป็นรถเชิงพาณิชย์
ฮะ อ๋อ
ครับผม
ครับผม ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยวผมลองสรุปเลยนะครับรอบแรกที่เราวิ่งกันนะครับอัตราสิ้นเปลืองในเมืองนะครับเราใช้ระยะทางประมาณ สามสิบแปดจุดสอง กิโลเมตรครับพี่สายัน
ครับผม
เราใช้ปริมาณก๊าซ ซี เอ็น จี ไปทั้งหมด หกจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับใช้น้ำมันไปทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ซีซี
อ่า
ไม่ได้ฟังผิดนะฮะ สี่ร้อยสี่สิบ ซีซี หมายความว่าไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับใช้ค่าก๊าซไปนะครับ หกสิบสี่จุดศูนย์ห้า บาทนะครับ ใช้น้ำมันไป สิบ สามจุดหนึ่งหนึ่ง บาท รวมแล้วค่าใช้จ่ายในการเดินทางในเมืองรอบแรกตอนเช้าของเราเนี่ยใช้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก บาทนะครับไม่ถึง เจ็ดสิบแปด บาท เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนต่อกิโลเมตรเนี่ยเราใช้ต้นต้นทุนในการเดินทางเนี่ยสองบาทสองสตางค์ต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับหรือถ้าคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยนะครับเราได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับมีค่าสองตัวน้ำมัน
ฮะ
เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรโอ้โหสูงมาก
ตัวเลขสูงครับ
ครับผมส่วนแก๊สนะครับ ซี เอ็น จี หกจุดสองสาม กิโลเมตรต่อกิโลกรัมนะครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดา
ครับผม ต้องต้องดูลักษณะการขับขี่ว่าเราขับในเมืองเนี่ยที่เราไปขับขี่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่น่าจะไปกระจุกอยู่รถติดด้วยซ้ำ
ฮะ ฮะ ผมใช้เวลาจากตรงจุดนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกลาดปลาเค้าไปถึงแยกเกษตรนวมินทร์วิ่งเลียบทางด่วน ชั่วโมงกับอีกสี่สิบกว่านาที ระยะทางเพียงแค่สามสิบแปดจุดสอง
สามสิบแปด
กิโลเมตรเฉลี่ยแล้วความเร็วเฉลี่ยอยู่
ก็คือวิ่งเข้าหารถติด
วิ่งเข้าหารถติดคือตั้งใจเลย
ซึ่งซึ่ง ซึ่งปกติเนี่ย
<laughs> ฮะ
ลักษณะการขับขี่แบบนี้โดยโดยทั่วไประบบ
ครับ ครับ
เชื้อเพลิงร่วมเนี่ยจะไม่มีโอกาสกินก๊าซเลย
ฮะ อ๋อระบบที่ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้
ที่มีในท้องตลาดจะจะไม่กินก๊าซเลยถ้าเกิดว่าเราไปในช่วงเดินเบาแล้วปล่อยก๊าซเข้าไปเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าเกิดเราควบคุมปริมาณเชื้อเพลิงผิดเนี่ย
ครับ
นะครับเริ่มเร่งเนี่ยจะมีเสียงเรียกว่าเสียงน็อกหรือเคก
เคกเลยอ๋อ
แก๊กแก๊กอะไรนั่นคือเป็นต้นเหตุให้เครื่องเครื่องยนต์สึกหรอหรือว่าพังอ่าใช่ฮะใช่ฮะ
ที่มีปัญหาที่พังอ๋อ ผมสังเกตเดี๋ยวที่ผมจากความรู้สึกที่ผมขับนะ ไม่มีทางรู้สึกได้เลยว่าตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่หรือว่าใช้น้ำมันผสมกับก๊าซ
ครับผม
คือความรู้สึกในการขับเนี่ยไม่รู้เลยถ้าไม่ได้มองสถานะของตัวสวิตช์
ใกล้เคียง
นะฮะ
ใกล้เคียง
ต้องจับอาการพอสมควรถึงจะรู้ว่าเออแตกต่าง
แล้วก็ แล้วก็อัตราเร่งจะไม่พุ่งปูดปาด
ฮะ
อ่าก็คือลักษณะเนี่ยสมรรถนะเนี่ยจะใกล้เคียงกับน้ำมันเดิม
ครับ
ซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดเราติดตั้งระบบเชื้อเพลิงร่วมโดยทั่วไปเนี่ย
ฮะ
ติดใส่ก๊าซเข้าไปปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งจะพุ่งขึ้นมาเลยเขาบอกติดก๊าซ เอ็น จี วี หรือว่า แอล พี จี กับดีเซลเนี่ย
ฮะ
อัตราเร่งมันจะดีขึ้นแต่อันนั้นนะมันจะบ่งบอกว่า ทำเครื่องยนต์เรามันจะมีปัญหา
<laughs> ครับผมแล้วก็ผมสังเกตอุณหภูมิที่เราติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมครับ
ครับผม
มันจะมีความแตกต่างกันมากคือถ้าใช้น้ำมันเนี่ยอุณหภูมิรู้สึกว่ามันจะสูงกว่าการใช้ก๊าซผสมน้ำมัน
อ่าใช่ฮะ
นะฮะ ผมขับออกไปอยู่ที่ประมาณสักหกสิบปลายๆขึ้นมาที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะครับในช่วงในช่วงรอบตอนรอบแรกในเมืองนะครับถึงแม้รถจะติดแต่ก็ถือยังว่าโอเคแต่ว่ารอบสองที่เราขับออกไปเนี่ยมันเป็นช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแต่รถติดมากก่อนที่เราจะทดสอบนอกเมืองอุณหภูมิเพิ่มไปที่แปดสิบ
ครับผม ครับ อ่าฮะ
นะครับองศาเซลเซียสอุณหภูมิหม้อต้มก็จะลดกันประมาณต่างกันประมาณสิบองศาเซลเซียส
ครับ
แต่พอวิ่งไปสักพักหนึ่งความร้อนลงไป
อ่าฮะ
จากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบเหลือหกสิบเหลือห้าสิบกว่าๆเวลาวิ่งลอยตัวไปแล้วโอ้โหถือว่าเครื่องยนต์อุณหภูมิเย็นมากที่กลัวตอนแรกเนี่ย
ใช่ครับ อาเย็นนะคือถ้าถ้าใช้ก๊าซ เอ็น จี วีกับดีเซลเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าความร้อนมันจะสูงขึ้นแต่เพราะถ้าเกิดเครื่องยนต์มันเคกอะไรเงี้ยโอเคแน่แน่นอนมีโอกาสที่อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นแต่ว่าระบบที่เราเราติดตั้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบเนี้ยการการ
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
การควบคุมการฉีดเชื้อเพลิงระหว่างแก๊สกับน้ำมันเนี่ยค่อนข้างสัมพันธ์กัน
ครับ ฮะ อ๋อ สังเกตได้เลยจากอุณหภูมินะครับ แล้วก็
ครับผม
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับ นอกจากอุปกรณ์ที่สั่งเข้ามาที่อุปกรณ์มาตรฐานที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยมีการพัฒนาในเมืองไทยใช่ไหมครับ
คุณภาพสูงมาก
ในการจูน
ครับผม ครับผม
ทำได้เนียนมากๆเลยนะฮะ
<laughs> ใกล้เคียงน้ำมันใกล้เคียงน้ำมันครับผม
ใกล้เคียงใกล้เคียง มาดูในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองนอกเมืองบ้างที่เราวิ่งไป ผมใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
ครับผม
ในขาไปเนี่ยเราก็วิ่งกันปกติ แล้วก็มีการจอดแวะพักดื่มน้องดื่มน้ำกันแป๊บหนึ่งที่ริมทะเลนะครับ
ครับ
เราใช้ก๊าซไปทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง กิโลกรัม ใช้น้ำมันไปทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ลิตรนะครับ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ซีซี ไม่ได้ฟังผิดนะครับ <laughs> วิ่งไปร้อยกว่า วิ่งไปหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ร้อยแปดสิบ
กิโล ใช้น้ำมันไปลิตรกว่าๆไม่ถึง สอง ลิตรนะครับ
อ่าหนึ่งจุดเจ็ดลิตรอ่าครับผม
นะฮะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ เราใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยครับ เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
ครับผม
นะฮะ เป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ก๊าซเนี่ยใช้ไป เจ็ดจุดหกหนึ่ง กิโลเมตรต่อกิโลกรัม
ครับผม
นะฮะ เฉลี่ยปุ๊บ หลายคนอยากรู้ต้นทุนในการใช้งานนะครับ ว่าค่าก๊าซเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรเนี่ย เราใช้ก๊าซไป สองร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ใช้น้ำมันไป ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม บาท เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายรวมเนี่ย สามร้อยสี่จุดหกศูนย์ บาท เฉลี่ยแล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลเมตร
ประมาณนั้น
นะครับ อันนี้ถ้าเทียบกับรถทั่วๆไปที่ติดระบบ แอล พี จี หรือ ซี เอ็น จี นี่เทียบได้กับอะไรบ้างครับ
ถ้าซีถ้า ซี เอ็น จี น่าก็น่าจะอยู่
ฮะ
rate ใกล้เคียงกัน
ฮะ
อ่า rate อยู่ประมาณสักบาทหกบาทเจ็ดอะไรเงี้ยแต่แต่ต้องดูความเร็วนะฮะ
ฮะ
ความเร็วที่เราใช้ถ้าเกิดความเร็วร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยมันกินแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเอ่อ
ฮะ
ถ้าเป็นตัวตัวรถตู้ตัวนี้ถ้าเป็นดีเซลน่าจะกินอยู่ประมาณเกือบสามบาท
ครับ ฮะ อืมถ้าใช้ดีเซลปกติ
เกือบสามบาทณณณความเร็วที่เราใช้อยู่
อ่า
ครับผม
ขาไปผมขับเรื่อยๆนะครับ มี มี มีนักทดสอบอีกคนหนึ่งขับแต่ผมก็คอยเล่นสวิตช์ว่ามันจะมีโหมดอะไรบ้าง
ครับผม
ผมก็ซนไปเรื่อยนะฮะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ให้ test driver เนี่ยขับนะครับ ขับไปที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ โดยประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณย่านนี้นะครับ
ครับผม ครับ
โอเคยาวๆนะครับ แต่ขากลับเนี่ยเรามีหลายโหมดครับพี่
ครับ
เรามีโหมดจอดทดสอบอัตราเร่งด้วย มีอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือพอปรับมาใช้โหมดน้ำมันปกติ
ครับ
นะครับ เราไม่ได้แยกขั้นตอนในการทดสอบแต่คือเราคิดว่าวิ่งนอกเมืองไปแล้ว เดี๋ยวเราขอวิ่งทดสอบน้ำมันอย่างเดียวเพียวๆสั้นๆแล้วกันนะครับ
ครับ
เราจอดหยุดนิ่งแล้วออกตัวเต็มที่เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สับเกียร์ไป ความเร็วจากศูนย์ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
แปลกมากพี่ พอใช้ก๊าซผสมมันเหลือ ยี่สิบ วินาทีมันเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับผม
อัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมมาก
อัตราเร่งจะดีฮะอัตราเร่งจะดี
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับพี่
เอ่อเพราะว่าลักษณะของของก๊าซที่ใส่เข้าไปเนี่ยค่าพลังงานเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ผสมกับน้ำมันด้วยเนี่ยพูดง่ายเลยก็คือเรามีเชื้อเพลิงเยอะ
อ๋อ
อ่าเราป้อนเชื้อเพลิงค่อนข้างเยอะเข้าไปเพราะฉะนั้นอัตราเร่งมันจะมาเร็วมากแต่ว่ามันไม่ได้เร็วแบบแบบพุ่งจนจน
อืม
ล้อแทบจะบิดอะไรขนาดนั้นไม่ไม่ขนาดนั้น
อ่าฮะ แต่
มันแต่ว่ามันก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วเชื้อเพลิงร่วมเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้รถอืด
ฮะ ผมมีความรู้สึกว่าในช่วงการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยปกติแล้วใช้น้ำมันหรือเครื่องยนต์ปกติเนี่ยท้ายเกียร์ช่วงที่เราล่างสุดเกียร์เนี่ยแรงบิดเนี่ยมันจะตก
อ่าฮะ
แล้วความเร็วหรืออัตราอัตราเร่งเนี่ยความเร่งมันจะลดลงแต่อันนี้รู้สึกมันยังมีแรงดันตลอดมันจะพุ่งอย่างเดียวเลยในช่วงการเปลี่ยนเกียร์นะฮะ
ครับผม เกียร์มันน้อยไปหน่อย
อ่าฮะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือผมสังเกตตัวท่อน้ำมันไหลกลับที่พี่ทำหลอดทดลองเอาไว้อันนี้ดีมาก
ครับผมครับผม
เพราะว่าเราเห็นชัดเจนเลยว่าในช่วงที่เราวิ่งทางยาวเนี่ยน้ำมันไหลกลับเนี่ยโอ้โหพุ่งเร็วมากก็แสดงว่าน้ำมันแทบจะไม่ฉีดเลย
ก็คือ อ่าฮะประมาณนั้น
น้ำมันแทบจะไม่กินเลย
ครับผม
โหสุดยอดมากๆเลยนะครับพอเทียบแล้วเนี่ยที่บอกว่า ระบบของพี่ก่อนที่ผมจะลองวิ่งเนี่ยนะฮะ พี่บอกว่าวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อลิตรน้ำมัน
ครับผม
ตอนแรกผมเฉยๆนะผมเฮ้ยมันน่าจะวิ่งได้ประมาณสักย่านย่านหนึ่งเนี่ยผมเชื่อแต่ว่าพอเฉลี่ยแล้วออกมาแบบเนี้ยผมคิดว่าอย่างเก่งก็คงประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
แต่พอทดสอบจริงพิสูจน์แล้วได้ค่ามาเป็นวิทยาศาสตร์แบบเนี้ย
ฮะ
ระบบนี้ถือว่าเป็นระบบความหวังของคนไทยเลยที่ มันจะทำให้เราเนี่ยช่วยลดนะครับต้นทุนในค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจของเราได้หรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับ
ก็เป็นทางออกที่ดีแล้วก็เป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้
ฮะ ครับ
มากที่สุดของระบบ ดี ดี เอฟ ณ ปัจจุบัน
ในวันนี้นะครับพี่
ในวันนี้ฮะใน